ตอนนี้ก็อาบน้ำให้คุณยายนะคะ เตรียมตัวจะไปตัดเล็บเท้ากันนะคะ ตัดเล็บเท้านะคะ ก็อาบน้ำนะคะกินก็ ยายทวดก็จะมาเส้นให้นะคะ ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เพราะว่า ต้องเดินข้ามป่านะคะ เอาโจกันไหม ต้องเดินข้ามป่านะคะแม่แม่คะ ก็อาบน้ำให้ก่อนนะคะ
โอ้เต็มเลย
นี่เอาไม่ง่ายสิ เอาไม่ง่ายนี่
เออเอา มาเอามาวิ่งชน วิ่งเอาเลย ป้า
ถอยแม่ หันดูดู งอนตาก็อีมุนเลย
อาจจะหมดอ่ะ
ถอย หันหลังมา เน่เน่เน่อดีเจ้า
จะเอามา
ป้าป้าดิงัดบนเอาหมอบน หมอก็ยอมหมออยู่ในนั้นเลย ไปอันนี้ก็ ทำอ๋อที่
มาโวก็ตาเขาเขาก็ ก็ไอ้กูไอ้กูเอาเงิน คือเป็นมาตัดไอ้กูกับป้ามาไอ้ โหพวกป้าดิจ้าลูกที่มาจ้าเอาเรื่อง
ไอ้จ้า ก็ดุ้งไปจ้า ไอ้ลูกเออ
มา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 จ้าเอาเรื่อง
ไปละบอ
มา
เอาไปกระดึ
ไอ้จ้าเฮ้ยข้าวิ่งจ้า
ได้ละ
ยังเอาปุ่งเลย
กระดึกระดึ
ไอ้จ้าเฮ้ย
ก็เดินทางไปก่อนนะคะยายทวดนี่ มาส่งคุณยายนะคะจะเดิน ให้คุณยายเดินทางไปก่อนนะคะแม่ควานก็จะขี่รถตามตูดนะคะ
กูจะบินเอาไอ้กัดเธอไอ้คืนก่อน
ให้เอกระตวมจ้ะเปลี่ยนรถแล้วโดดจอยจ้าหนึ่งตะหน้า
อืม
อืม
อืมเอาเพียกินหมดก็
ตีฮะเอาเจอกัน ยายเห็นหัวพี่น้องเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่น้องจะซื้อเองค่ะ พ่อควานทำการขึ้นนะคะ พ่อควานทำการขึ้นนะคะ ขึ้นคุณยายนะคะเราจะเดินทางไปนะคะก็ ไกลพอสมควรนะคะแม่แม่ขาเกือบห้ากิโลได้นะคะเราก็ต้องเดินเท้าไปนะคะ พาคุณยายไปตัดเล็บนะคะ ก็ไม่อยากให้คุณยายเจ็บเท้านะแล้วก็ไม่อยากให้คุณยายเอ่อ ถ้ามันฉีกเองมันก็กลัวมันเจ็บแรงนะคะ ก็จะไปตัดนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตัดกี่วันนะคะ ต้องไป ให้คุณหมอดูอาการก่อนนะคะแม่แม่คะ เนื่องจากคุณยายไม่ได้เดินนานนะคะ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดราม่าอีกนะคะ คุณยายเราไม่ได้เดินนานนะคะ อยู่กับที่นะคะ ซึ่งอยู่กับตาทวดยายทวดนะคะแม่แม่คะ แม่ควานก็จะพาตอนนี้แม่ควานมาเลี้ยงเองนะคะ คุณแม่ควานก็จะเลี้ยงอย่างดีเลยนะคะ ก็จะได้พาคุณยายเรานะคะ ไปตัดเล็บนะคะ ระยะทางก็เกือบห้าหกโลได้นะคะแม่แม่จ๋าเราก็จะลัดเลาะเข้าป่านะคะ เพื่อจะไม่ให้ไกลมากนะคะแล้วก็ไม่ให้แดดร้อนมากนะคะแม่แม่คะ ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยนะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะแม่แม่คะ ก็จะเดินออกจากหมู่บ้านนะคะ เราก็จะเดินเข้าป่านะคะ แล้ว โรงพยาบาลช้างคชสารนะคะ ก็จะอยู่ ในป่าเลยนะคะ กลางป่านะคะ แต่ว่ามันเป็นถนนดำนะคะ แต่แม่ควานจะไม่พาไปถนนดำนะคะ จะพาไป ทางลัดนะคะ ซึ่งไปในป่านะคะ ก็จะ ไม่ทำให้คุณยายร้อนเท้านะคะ แล้วก็ จะไม่ให้คุณยาย เอ่อเจอรถเยอะด้วยนะคะ อันตรายนะคะ ก็แม่ควานก็พยายาม ทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณยายค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะแม่ควานก็จะขี่รถตามตูดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็ไม่เร็วไม่ช้านะคะ ก็ตาม ธรรมชาติของช้างเดินนะคะ เราจะไม่เร่งรีบนะคะแม่แม่ขาตอนนี้เช้าอยู่นะคะ เช้าอยู่นะคะ แต่ว่าแดดแรงมากๆเลยนะคะ แต่เช้าอยู่ก็ จะไม่พาคุณยายเดินกลางกลางเที่ยงนะคะเช้าอยู่นะคะ เดิน ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแดดเหมือนแรงมากเลยนะคะ ต้องเช้าอยู่นะคะ คุณหมอนัด สิบโมงเช้านะคะ แต่แม่ควาน จะเดินก่อนเวลานะคะ เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาไปถึงด้วยนะคะ คุณยายเราอะ ไปนะคะ ไปไปไปนะคะ เดินทางไปเรื่อยๆเลยนะคะ ว่ามือแก เรื่อยๆเลยนะคะแม่แม่คะ ได้หมวกมาปะเตอ ตูดคุณยายนะคะ ก็ ก็จะเดินไกลหน่อยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณยายเราไม่ค่อยได้เดินทางไกลเลยนะคะแม่แม่คะ ก็เป็นช่วยกันผ่อนคลายให้คุณยายได้เดินด้วยนะคะ นี่ก็ถือว่าอากาศร้อนแต่ก็ดีนะคะที่ฝนไม่ตกนะคะเพราะว่า ตรงที่นอนคุณยายมันจะแฉะนะคะเมื่อกี้แม่ขวัญก็ไม่ได้ถ่ายจาก เอ่อจากตรงบ้านคุณยายนะคะ ก็ถ่ายตรงบ้านตาทวดยายทวดเลยนะคะตรงเอ่อให้น้ำคุณยายทานก่อนนะคะแล้วก็ ล้างตัวให้คุณยายนะคะเพื่อจะเดินแล้วไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะเดินรอ เดินเดินเดินนะคะ ระยะประมาณ ห้าหก กิโลได้นะคะแม่แม่ขาเดี๋ยว เอ่อถ้าคลิปยาวเกินไปนะคะแม่ควานจะตัดคลิปแล้วก็ ถ่ายตอนไปถึง เอ่อโรงพยาบาลช้างเลยนะคะแม่แม่ขา อันนี้ก็จะออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะ ก็การพาคุณยายไปตัดเล็บวันนี้นะคะขอให้ราบรื่นทุกประการเลยนะคะ เราเลี้ยงเขามานะคะเราต้องดูแลให้เขาให้ดีที่สุดนะคะแต่ก่อน แต่ก่อนถึงคุณยายไม่ได้เดินนะคะแต่ตาทวดยายทวดก็ดูแลคุณยาย น้ำมนต์ดีมากเลยนะคะอ้วน ขนาดนี้เลยนะคะ เพราะว่ากลัวคุณยายเราไม่ได้ทานนะคะ ก็จะให้คุณยายเราทานตลอดเลยนะคะ ก็เลยตัวเท่านี้เลยนะคะอ้วนมากๆเลยนะคะ เล็บสังเกตดูนะคะเล็บคุณยายมันจะฉีกออกนะคะมันจะงอขึ้นนะคะแม่ควานเลือกที่จะ พาคุณยายไปตัดนะคะแม่แม่ค่ะ ก็ มี ด็อกเตอร์นะคะที่เกี่ยวกับรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างนะคะก็บอกว่า ต้องรีบพาไปตัดนะ เดี๋ยว มันจะเป็นอย่างอื่นคุณยายจะปวดแล้วก็จะอันตรายถึงเสียชีวิตได้นะคะแม่ควานก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยนะคะ ก็ออกจากกักตัวได้เดือนหนึ่งนะคะเพื่อความชัวร์นะคะว่าไม่มีไม่ได้ติดโรคโควิดนะคะก็ ชัวร์แล้ว แล้วนะคะ ก็ตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วก็ จะได้นำพาคุณยายไปตัดแล้วนะคะ วันนี้วันดีนะคะ วันดีมากๆเลยนะคะ ก็จะพาคุณยายไปตัดเล็บนะคะ แต่ไม่ความไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะกี่วันนะคะ เราต้อง เอ่อรอ เอ่อ รอไอ สอบถามคุณหมอนะคะว่า คุณยายเรานะคะ จะใช้เวลาตัดเล็บกี่วันนะคะแม่แม่คะ เราจะเดินออกจากหมู่บ้านแล้วนะคะ ร้อนด้วยนะคะ ร้อนนิดนึงนะคะ รถมาข้างหน้านะคะ ก็จะ จะบีบแตรนะคะ ให้ ปู่ย่าตาทวดนะคะจาก ประจำบ้านนะคะ ให้รับรู้นะว่าวันนี้ขอให้การเดินทางไปตัดเล็บของคุณยายนะเจริญเอ่อ เรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคนะคะแม่แม่คะ ซึ่ง เราต้องขอพรจาก ปู่ย่าตาทวดตลอดเลยนะคะ เมื่อกี้ก็ให้คุณตาคุณตานะคะ เซ่นไหว้ พระประกำช้างนะคะ พระครูประกำช้างนะคะ ซึ่งบ้านไหนหลังไหนที่มีช้างนะคะ จะมีพระประกำนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าศาลประกำนะคะ ศาลประกำช้างนะคะ เราก็กราบไหว้ขอให้ปกปักรักษาคุ้มครอง ทั้งพ่อควานแม่ควานและก็ช้างนะคะ คือคุณยายน้ำมนต์เราเองนะคะ ให้ปกปักรักษานะคะ ให้ ราบรื่นนะคะ การเดินทางของเราราบรื่นนะคะ ค่ะ แวะทานตลอดทางเลยคุณยายเรานะคะ ก็เห็นตูดคุณยายไปก่อนนะคะแม่แม่ค่ะ เราตุ้ยหน่อยนะคะไม่ค่อยได้เดินเหมือนจะเหนื่อยหรือแบบ ไอ้โจ๊ก ซื้อว่ะ ซื้ออะไร นำหน้าแล้วนะคะนำหน้าแล้วยาย น้ำมันบนหน้าบนหนึ่งชิ้นนะ
ยูทูบไปเนี่ย
ฮะ จอไอ้ที่เซ็งยูทูบ
อันนี้มืดเลย
ไม่ใช่วิดีโอ ไม่ใช่วิดีโอไปเป็นอะไร ว่าที่โพสต์เซ็งเหรอ ฮะ
สิบนาทีบ่
สองชั่วโมง อ่า ก็เดี๋ยวแม่ควานนะคะจะตัด คลิปเอ่อแม่ควานก็ตัดคลิปไม่เก่งนะคะแม่คะแม่ควานก็จะจบคลิปนี้นะคะแล้วก็จะ ถ่ายตอนจะถึงนะคะจะถึง เอ่อจะถึง โรงพยาบาลช้างนะคะแม่ควานจะถ่ายอีกรอบนึงนะคะตอนนี้เราก็ เดินอยู่นะคะ เอ่อขี่รถอยู่นะ <laughs> คุณยายเดินอยู่นะแม แม่ควานก็จะนำหน้ามาหน่อยนึงนะคะ จะ นู่นนะคุณยายจะอยู่ข้างหลังนะคะแม่ควานก็จะไป พาไปตรงจุดเลี้ยวนะคะ จุดเลี้ยวคุณยายนะคะ เอาจุดทางลัดนะคะลัด ลัดเข้าป่านะคะแม่แม่ค่ะ ที่เป็นป่า อ่าเป็นป่าสงวนนะคะ เป็นของสวนสัตว์เรานะคะ มีเห็ดเยอะด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ <laughs> น่าจะหมดแล้วแหละเห็ดนะคะ เอ่อก็ไอก่อนอาทิตย์ก่อนอาทิตย์ที่ฝนจะตกหนักนะคะ เห็ดเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ได้มาเก็บเห็ดด้วยนะคะ จอดรอ จอดรอยายก่อนนะคะ มายัง รอนะคะรอนะคะ
อืมเดินตรงนู้น
อืม
หากินอยู่นะ
หากินดูอ่ะ
ถึงได้ถึง
โน่นนะคะมาแล้วนะ มาแล้วนะคะแม่แม่ ก็มีถามนะคะว่าจะไปไหนกันนะคะ เป็นภาษาสวยนะคะ มาแล้วนะคะมาใกล้แล้วนะคะ จะถึงที่เลี้ยวแล้วนะคะ เออกระเต้ากันแหละโบ ว้า กระเธอ เดิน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  ลายมัดชอบเป็นละลายมัด เออเออ เต่าในโจ๊ก ไปค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะแม่แม่คะคนที่อยู่บนหลังช้างนะคะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวตาม ตามช้างเลยนะคะเพราะว่าจะทำถ้าเราเกร็งนะคะจะทำให้เราปวดหลังได้นะคะ โอเคนะคะก็ ถึงที่เลี้ยวแล้วนะคะ เราก็จะลัดเอ่อทางลัดตรงนี้ไปนะคะ ทางลัดตรงนี้ไปนะคะ ทางป่านะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ควานนะคะจะ ลงอีกคลิปหนึ่งนะคะ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้วนะแม่แม่ค่ะดูเห็ด ดูเห็ดรอนะคะ คลิปนี้ไม่เคยมีอะไรดีเลยนะ แม่ควานเห็น หาเห็ดรอนะ ไปเห็ดเห็นเห็ดแล้วงง เออมันจะเอเจนจี กัดแรกออกปลอดภัยเถอะอย่าในบุกลาเด้อเลยเถอะ มาแล้วนะคะ อี พี หน้าเราเจอกันนะคะแม่แม่ค่ะ